แจวพักเขาก็มีพักกวางตุงพักบุ้งอันนี้ปลาคอยใหญ่เฮาหนึ่งใสหัวสิงข่ไว้มะกูดพี่น้องโอ้ยหัวใหญ่ขนาดเลยวะ่ะเสียงนี่ก็จะเป็นเสียงภากเด้อพี่น้องเลยอาจสัประตุงกับภับปันในสบายดีพี่น้องบ๊สุขสุขคนวันนี้ก็มาพอกกันกับช่องบ๊วยยนชาแนลมันนี้ได้หนึ่งปลาคอยใหญ่พี่น้องนี่หมกมันใหญ่เลยวะ ตอนเหตุบอยไทยให้พี่น้องบึงเผาหยาดมันคำมามาพี่น้องมาพินน้ำกันแบ่แบแโบรดมือนนี่บ่อได้ไงหางลงุกเมือรอดกำลังจกเขาเอาเพราะมันห่อนปลาก็ะห่อนเขาก็ะห่อนพี่น้องเลยลุยจวดแล้วบันนี่เนือเขาวจุนพูนจ,จ้ำเจลปับ เอใส่บวงใส่บวงน้ำพว่ามันห่อนอักสดเจวน้ำพอบเนะน,นี่ยมันตั้งนวดีเขาใส่ยิบพักพักนี่ครับเป็นพักบุงเลยนี่ยองมวนหมวนหมวนเข่าปากอืมยำจำเจวอก ัปวงตักปลาสดแกวโอ้แสบปักดีว่าเดียวมือน้ำอมอมืตอนนี้เอิญหน้าได้หน้าคนนุงมาเอิญหน้ามากินน้ำเป็นกันยืนอยู่ข้างล้างกล่องหั่นแหละเอิญเป็นมกินน้ำจังหน่อยพคนเขามาได้นี่จังหน่อยกระยา้งมาได้อวนี่ อันนี้พักกวงตุ้งอันนี้นี่เป็นพักกวงตุง้งม้วนม้วนจำเจวเขาปากเขาจำโอ้ยเสพขักอีดีวะ่ะ <c oughs> แต่พ่ดีใส่บ่วงน้ำบี้ใส่บ่วงน้ำใส่เมื่อน้ำด้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อยิบแนบ่วงตักเนอ้อเนื้อเขาาจนคุณเลยวะ่ะเขาใหญ่เหรอเขาปากอ โอ้เนี่ยหน้าเป็นเขามากินน้ำแล้ววัดไตไวาแล้วมันก็ไปเป็นตัดซสบไล่เพื่อนว่ะออาเปตัแเบกับกามแม่มาสัน่นเอาลกมือถือเอาข้าซ้ายเอาหยัดลงไป่อริบเข่าเขาที่แดกวางอยู่คานางคนเดียวขึ้นมากางเทิงแบบวันนี้จํำจ้ำจ้ำลุยลุยลุยแต่กระสีถามเพื่อนล้วบันเนี่ยว่าเป็นยังไงรสชาติ ตะคอ,องนี่ก็ยิบผักตะคอ,องนี่ก็ไปคนมากินพักเนาะคนมากินพักหมดแต่ใช้รสชาสต่์มาเสพย์ยูบอ่ะเพื่อเสพยูเสพยูคนมาเสบยูเอาเสพยูจวดด้วนแล้ว,ลวสัเทพยูยาวด้วยเลอโอ้ยมันมาคักนอกคักนอกอะเขาก็ไอ้หุนหวนได้ได้พี่นนองเขาก็เขาห้อนเนาะเข่าหนึ่งไม่ไม่ กินไปมันก็บเบาอ้วนัวมวนวไปแล้วอเอากันตามภาษาไม่รุ่น <c oughs> <c oughs> เออคอนมาได้มาตะไซป่าเนี่เสียเพื่นมาเฮ็ดขักก็แทวว่ลูก <c oughs> พี่ไฮมาอาวาสันพี่ไปตตป่าได้ได้กัน เป็นกระเลอแบ่งให้ว่าหลายๆตัวอยจะได้พี่น้องเลยปลานี่ก็ได้จับโอ้ยหยิบปลาโอ้เข่าปลาเนี่ย,อยอสอดในะตะกั๊บหยิบใส่อีกหยิบใส่ตบแล้วก็หยิบใส่สดปร้อม นก็จำแจวอะไรนว่าแจวเนี่ยก็แทบและแจวนี่ก็ได้คำพีิพน,นี้ผนว่าแจวนี่จิตใจน้ำแจวโอ้เฮียนะมีเฮียน้ยยนำพร้อมอีกหาพวกซีกัดเข้าไว้กินโมไัยดอกแข้งไรถิมน่องันและถิมน่องคางๆอะไร้างนั่งละต้องย่ามันหกดอก กินไปก็โซกันไปคุยกันไปเนะสิสิสับขางกันเด้อนัดนีสิสับขางกันได้เพราะว่าพันถนัดขางขัว่อยถันัดขางใส่มันก็เก๊ก้ากันบันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนขางกันแล้วบันนี้สับขางกันเป็นก็เบาไปหัวไปละ สวน่อยก็กินกินน้ำกันทันแล้วอะครับโตปลาแล้แล้วบันนี้อีกโตปลาขึ้นมาแล้วมันกินเมดไปแต่ครึ่งหนึ่งกี่อีกครึ่งนึงขึ้นมาอืมแต่เคนี่ก็จ้วบตั้งแต่พักนะอ่าคุยแจวโอ้ยกระจำาขับเขาาันโอ้เป้นแต่แสบโอ้เลี้ยงมือน้พร้อมแล้วเหรอแ่บราย <laughs> หยิบผักกวงตุงผักเอาก็มีสองอย่างนะผักปุ้งกับผักกวงตุงมีผักหอมซ้ำใส่น้ำแน่น้อยหนึ่งสองสามต้นเนะี่ยได้ผพกหงอมก็ได้ผพกสี่กับต้นหนึ่งสองต้นเนี่ยแหละแต่ว่าน้นๆเลยก็คือผักกวงตุงกับผักบุ่งสองอย่างกินไปโซ่กันไป,นไปเอากันไปนำ จะไงถามเพื่อนว่าเออแสบอยู่เด็กินไปกินไปกับคักอยู่เด็กเพื่อนว่าเนี่ยหุ่นแจวโอ้ยหมากหลายแจวนี่ยยิบพักตะคองเนี่ยแขหัวปลายิบหัวปลาเนี่ยเนี่ยยิบหัวปลาเอาทิบไม้บระกูด ถิ่นล่วงทางล่างกันและไม่บอกโขดมันหล่นกับถิ่มไม่ใช่ถิ่มล่งงทางล่างขึ้เก่านนะมันต้องยหญ่มันหกแขกหัวกันในหัวหนี่กับเนื้อนายท่านเลยทีนี่มันนายในในหัวหนีน่กับอะไรปลามันตัวใหญ่อนายอยู่ของสัตว์ตั้งแต่พักนะี่แหละหมัก,กตั้งแต่พักนี่พักมันก็มีความนัวของรสชาติปลาเด้ออ่าอากันจำโอ้ ตะคองเนี่จะนิ้นเนื้อปลานิ้นพักเด้อพักทั้งสองคนเลยบันนี้จำแจวเข่า,ขาปากจากเข่าอันนาพันตะคองเนื้อใส่สอดน้ำใส่บวงน้ำอ่ะบวงกับสอดกันเดียวกันละพี่น้องว่าผิดว่าถือขอโทษขอใหยเนอะเสียงผ่าก,กับสิเป็นประมาณนี้แหละ สิบหกคอยตรงก็ภาพมันได้หรอกอือโอ้อ่ะหิมกลางมันลงข้ังหลังเันแล้วตรงยาดมันหกหรอกขุยแจวเข่าปากนาคนจับโอ้ยเป็นขุยขักอะรไรแจวอยานี้หยิบพักกวงตุงพับพับจ,จับแจวคลองเนี่ยกระใสปลา พักหมวนใส่กันจำแจวคือกันเนี่ยเดี๋ยวพูดให้พ่อมได้โหัวนู้ดักดีดีหวัวเสียดายอ่ะยิบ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 นี่ป่าเนื้อขาวๆยกโชว์พร้อมได้ นี่โอ้เรียมือแสบแสบสุดยอดคนมาโอ้ไปคนวันนี้หายยากแลวคนวันนีไปแล้ววันนี้ตะห้องลุยตัวเดียววันนี้กินเดียวแล้ววันนี้เอาเนี้ยเขานี่ตัวกลางกิดพวกนี้แหละกลางนี่ยกินได้ยากมันปิดคออาเปลี่ยนขางกระติบเขาแบบวันนี้ตะค้องอนัดขางสายยุกมาไบขางสายแล้ววันนี้ลงมาใบขางสายแล้ว ดำแจวลุยต่อคนเดียวโอ้ยเขาเนี่ยติดมือแหนมือรำพอมขูดมาเอาํำสดจำทั้งสดโอ้เขาใสเอ่าเดือนนอกจังหน่อยมันบางกล้องย kind of ิบพักหมวนหมวนหมวนนะวันนี้ <MI fruit> จำเจีวมันจังนัวดีแต่่าจำเจีวมันกับ่นนัวบอกหักนะจำเจีวนะมันจังสีสบพักกะกินไก่ซีเวิร์ดได้เลยโอ้โหอัดก็กจำใส่บวงตักน้ำพร้อมสด สดหนึ่งปลาเออดึงหางอ,อกเนนเอาเลือดดูน้อยหนึง่งเบิดแต่เด็วบวันนี้ทอนถอนโตมันเบิเดแต่วันนี้ตักเหนือในหัวมันโตอ่าสดแกวโอ้เสบขัดเดียวอ่ะเบิ้พี่น้องเออวันนี้เลือดแต่หัวมันน้อยหนึง่งพักน้อยหนึง่ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เท่ากับพอโตหน้าไปก่อนก็ขอขอบใจคุณยายเจดีที่เพิ่นให้ปลาเข้ามาแต่ว่าข้าวสิบุคคเออซื้อเรื่องพ่น้องเอยให้ปลามาเห็ดกินแต,นนออตนนน่เป็นซื้อนี่ค่ะเบิดหลายบาทอยู่ได้ปลาค่อยใหญ่ตัวนี้ก็ได้เนี่ยเพิ่นไป็นโตเป็ดเพิ่นก็เลยแบ่งให้มาสีหาโตเพิ่นได้เขาบอกว่าเห็ดกินตัวหนึง่งฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก้นสับสกาให้น้ามนเลยเด้ขอพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี